ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับ ครับวันนี้ก็ เป็นการพูดคุยกันนะครับท่านผู้ชมเป็นการพูดคุยกัน แล้ว เป็นความ แสดงความคิดเห็นนะครับ ของ ส่วนตัวหรือของช่องเกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้นะครับก็อยากจะ ให้ท่านผู้ชมได้ ดูได้ชมแล้ว ได้เข้าใจนะครับได้เข้าใจ ก็เนื่องจากมันจะมาสืบเนื่องจากคลิป ที่แล้วมานี่นะครับที่ลงไปก่อนหน้านี้คลิปนี้นะครับ ก็คือที่คลิปที่ลงไปว่า ราคาข้าวตกต่ำนะครับ แล้วจะมาปลูกพืช ทดแทนเรื่องข้าวนะครับท่านผู้ชม ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจกันนะครับเป็นการต่อเนื่องก็เลย มาแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากจะ เป็นการแนะนำนะครับ เป็นการแนะนำแล้วแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ บางทีก็อาจจะเห็นด้วยกับผมที่ ได้ให้แง่คิดมุมมองไปก็ได้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม รับรู้รับชมไปให้จบนะครับเข้ามาแล้วก็ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ให้กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับก็เผื่อว่าจะได้ ดูคลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องเกษตรตามใจนะครับแต่ช่องเกษตรตามใจก็ยังยืนยันอยู่เสมอว่า อาจจะมีสักคลิปหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องเกษตรกร อาจจะไปโดนใจนะครับ และอาจจะชอบก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เข้ามาแล้ว ก็อยากจะให้กดติดตามนะครับ ครับทีนี้นะครับ ใน สภาวะราคาข้าวต่ำราคาข้าวถูกนะครับ แต่เราจะมาปลูกพืช อย่างไรนะครับท่านผู้ชม อันนี้ช่องเกษตรตามใจอยากจะขอแยกออกมาเป็น2ประเด็นนะครับท่านผู้ชมแยกออกมา2ประเด็นเพื่อได้ให้ท่านผู้ชม แล้วท่านพี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจ ระหว่างแยกออกมา2ประเด็นเนี้ยนะครับ คือพืชอายุสั้นนะครับพืชอายุสั้น พืชอายุสั้นก็คือ ภายในเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี้ยภายใน1ปีนะครับ เอาตั้งแต่1เดือนถึง1ปีนะครับท่านผู้ชม แล้วก็พืชอายุยาวเนี่ยตั้งแต่3ปีขึ้นไปนะครับตั้งแต่3ปีขึ้นไป อันนี้ช่องเกษตรตามใจ ก็อยากจะมาแสดงความคิดเห็นและก็อยากจะมาชี้แนะทีละอย่างทีละข้อนะครับทีละประเด็น แล้วที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ก็คือฟางนะครับคือฟาง แต่บางท่านบางคนก็ มีการเก็บฟางไว้อย่างเงี้ยนะครับ บางท่านบางคนส่วนใหญ่แล้วก็เลี้ยงสัตว์กันนะครับ เลี้ยงสัตว์กันส่วนใหญ่แล้วที่เก็บฟางไว้อย่างนี้นะครับ หรือบางท่านบางคนเก็บฟางไว้ทำเป็น เห็ดฟางนะครับทำเป็นเห็ดฟาง แต่ซ่องเกษตรไม่ได้ทำสองอย่างนี้นะครับไม่ได้ทำสองอย่างนี้ท่านผู้ชม เลี้ยงสัตว์ นะครับ เลี้ยงสัตว์ผมไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ แล้วเพาะเห็ดผมก็ไม่ได้เพาะนะครับ ถามว่ามีความรู้ไหมผมก็เคยผ่านการอบรมมานะครับซึ่งมันเป็นงานละเอียดผมทำงานคนเดียวผมไม่ได้ทำนะครับผมไม่ได้ทำ แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับคือผมเอามาไว้ ปลูกผักนะครับปลูกพืชปลูกผักนะครับท่านผู้ชมฟางเนี่ยนะครับผมเอามาไว้ปลูกพืชปลูกผัก ก็เพื่อจะให้มันตรงกับประเด็นที่ผมต้องพูดต่อไปนี้นะครับ แล้วทีนี้พืชต่อไปเนี้ยนะครับ ที่ซ่องเกษตรตามใจ อยากจะมาแนะนำคือพืชอายุสั้นก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็เหมือนที่ผมได้ให้ดูฟังไปนี้ พืชอายุสั้นก็คือ ผักคะน้ากวางตุ้งพืชผักสวนครัวเราเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ถั่วบวบแตงเนี้ยนะครับ ที่เราทำอยู่ที่เราใช้กันอยู่ในครัวเรือนแทบทุกวันเนี่ยนะครับ อย่าง เป็นจำพวก กะเพราโหระพาแมงลักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ อันนี้พืชอายุสั้น แต่เราทำเป็นให้เป็นอาชีพเราได้นะครับท่านผู้ชมเป็นอาชีพเราได้ แต่ มันได้เงินไวนะครับมันได้เงินไวขอเพียงเราอย่าหมิ่นเงินน้อยเราอย่ามองค่า ว่าเงินมันน้อยแค่ พืชผักกำละ5 บาท10 บาทนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้คือพืชอายุยาวชนิดหนึ่งนะครับที่ซ่องเกษตรตามใจปลูกเข้าไว้นะครับ คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แต่ผมไม่ได้ปลูกเป็นเชิงพาณิชย์นะครับเป็นเชิงพาณิชย์ก็คือ ผมไม่ได้ปลูกเยอะปลูกทำเป็นสวนทำเป็นอะไรไปอย่างนั้นนะครับ ผมปลูกไว้เอาไว้แค่กินปลูก5 ต้น 10 ต้นเอาไปอย่างนั้นนะครับเอาไปอย่างนั้นไม่ได้ ตั้งหน้าตั้งตาทำเป็น ไร่2 ไร่ทำเป็นสวนอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ปลูกเอาไว้อย่างละนิดละหน่อยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ มะขามเทศนะครับคือมะขามเทศ นะครับ อันนี้คือพืชอายุยาวที่ซ่องเกษตรตามใจปลูกเอาไว้นะครับแต่ ผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำท่านผู้ชมผมไม่แนะนำพืชนี้เอามาแค่เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ ครับแล้วก็นี่อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมเอามาให้ดูกันนะครับ <coughs> แต่ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับเป็นที่น่าสนใจท่านผู้ชม ไม่ต้องได้ดูแลรักษาอะไร มากนะครับอันนี้ คือต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ผมปลูกเอาไว้เป็นแถวไปเนี่ยข้างในก็มีเยอะนะครับผมก็ปลูกไว้หลายต้นนะครับปลูกไว้หลายต้น อันนี้คือต้นมะม่วงหิมพานต์ ซึ่งเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับผมบอกว่าทนแล้งได้ดีมากๆนะครับ ทนแล้งได้ดีมากๆแล้วไม่ต้องได้ดูแลรักษานะครับไม่ต้องได้ดูแลรักษาเขา เม็ดเขาปีนี้ราคาพุ่งนะครับเนื่องจากเขาไม่ค่อยมีลูกนะครับเขาไม่ค่อยมีลูก พุ่งไปถึงกิโลละ42 บาทเลยนะครับเม็ดเขา นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วมันเป็นพืชที่ เราสามารถเก็บไว้ แล้วเอาไปขายที่อื่นหรือต่างจังหวัดได้นะครับในเมื่อในห้องที่ห้องถิ่นที่เราไม่มีขายเนี่ย มันไม่บูดไม่เน่ามันไม่เสียนะครับมันไม่เสียนะครับอยู่ได้หลายเดือนนะครับอันนี้ ไม่น่ามองข้ามนะครับ แต่พืชอีกหนึ่งอย่าง ที่ซ่องเกษตรตามใจมองดูแล้ว ถ้าเป็นซ่องเกษตรตามใจทำนะครับ คือ ยางพารานะครับยางพาราท่านผู้ชม แต่ทางนี้ทางนั้น คำว่า ยางพาราเนี่ยเห็นดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปรายละเอียดผมอยากจะบอกอยากจะพูดอย่างนี้กับท่านผู้ชมก่อนนะครับ ว่าเรื่องยางพารา เนี่ยก่อนที่จะปลูกผมอยากจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าต้องให้ดูศักยภาพ ของตัว ท่านผู้ชมก่อนและ พี่น้องเกษตรกรก่อนนะครับท่านผู้ชม ให้ดูศักยภาพตัวเองก่อนและ ดูตัว เราว่าเรามีศักยภาพจะทำได้ประมาณไหนนะครับ บางคนก็อาจจะยังนึกไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายความนิดนึงนะครับแต่บังเอิญผมไม่มีผมไม่ได้ปลูกนะครับผมไม่ได้ปลูก ผมก็ศึกษามามากแล้วก็เกือบจะปลูกนะครับเกือบละ วางแผนอย่าง ดีละนะครับค้นคว้าอะไรทุกอย่างนะครับประมาณ20กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ซึ่ง ช่วงนั้นนะครับ รัฐบาล ให้ปลูกกันมากนะครับ อุดหนุนให้ปลูกกันมากแนะนำให้ปลูกกันมากนะครับบอกว่าขายได้แม้แต่กระทั่งใบนะครับส่วนนั้น มีน้อยอยู่นะครับมีน้อยอยู่เขาบอกว่า ปลูกแล้วขายได้แม้แต่กระทั่งใบ ถ้าผมจำไม่ผิดช่วงนั้นเขามีเงินอุดหนุนให้อยู่นะครับ ไร่ละ 2,000 ถึง 5 ปีหรือไงไม่ทราบนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะมันนานละนะครับ20 ปี20 กว่าปีที่ผ่านมาละนะครับ คือเขาให้ทุนมาในระหว่างการเรา รอการเราเก็บเกี่ยวเนี่ยรอการเรากรีดหรือให้พืชเราผลผลิตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมผมยังพอจำได้อยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ช่วงนั้นนะ เขายังมีอุดหนุนให้เลยนะครับเงินไร่ละ 2,000 เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ช่วง 20 ปีที่แล้วมานะครับหรือ20 กว่าปีเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ทีนี้เข้ามาประเด็นนะครับประเด็นว่าทำไมผมถึงบอกว่า ให้ดูศักยภาพของตัวเองนะครับท่านผู้ชม ศักยภาพของตัวเองหนึ่งเรามีความสามารถ เราไปกรีดเราไปทำได้ไหมนะครับเพราะอย่างเนี้ยมันต้องได้ทำแทบทุกวันนะครับ แล้วมันก็มีรายได้แทบทุกวันยกเว้นที่ฝนตกที่เรากรีดที่เราทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แต่ถึงแม้ราคาต่ำนะครับแต่อย่าลืมว่าการปลูก พวกเนี้ยนะครับ อย่างเป็นไม้ยืนผลก็ไม้มีผลนี่ก็ยังว่ามันออกผลให้ ฤดูกาลนึงปีนึงแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ยางพาราเนี่ยมันให้รายได้ตลอดนะครับ แต่ราคาถึงต่ำว่าลงมาอยู่10 กว่าบาทนะครับขี้ยางเนี่ยหรือยางถ้วยเนี่ยนะครับลงมาสัก15 บาท ก็ถือว่าดีนะครับก็ถือว่าดี ท่านผู้ชม ดีอย่างไรนะครับเพราะเราเก็บเกี่ยวครั้งนึงเนี่ยเราทำครั้งนึงเนี่ย เกือบได้ต้นละ กิโลละนะครับอย่างน้อยๆผมตีไว้เอา2 ต้นกิโลนึงเลยนะครับ2 ต้นกิโลนึงเนี่ยก็10 กว่าบาทเนี่ยก็อยู่ได้นะครับท่านผู้ชมก็อยู่ได้แต่เราได้ตลอดเมื่อน้ำซึมบ่อทรายนะครับ มันจะแตกต่างกันกับที่ไม้ผลนะครับไม้ผลนี่มันให้ผลผลิตแค่ปีเดียวนะครับ อันนี้ทำไมถึงซ่อมเกษตรตามใจให้แนะนำนะครับแนะนำให้ปลูก แต่อย่าลืมว่า ให้ดูศักยภาพตัวเองว่าเราจะทำได้ไหมทำได้ขนาดไหนอายุมากแล้วเรามีคนช่วยไหมนะครับ เราที่เราจะปลูกเนี่ยเราอายุเท่าไหร่นะครับ แล้วเรามีคนช่วย ถ้าเราทำไม่ไหวจะมีคนรับช่วงต่อเราไหมอันนี้น่าคิดนะครับ เนื่องจากได้น้ำยางแล้วนะครับท่านผู้ชม เรายังได้ขายต้นนะครับขายต้นมันนะครับขายต้นยางพาราเนี่ยนะครับ ไม้ยิ่งน้อยลงน้อยลงในประเทศเราเนี่ยนะครับ ราคามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันเนี้ย ไม่เปล่าประโยชน์เลยเราใช้ได้ทั้งสองทางนะครับได้ประโยชน์ทั้งสองทางนะครับ เราได้ทั้ง น้ำยางแล้วเราได้ทั้ง ต้นไม้นะครับเราได้ทั้งต้นไปขายต้นให้เขานะครับ อันนี้ ที่ซ่องเกษตรตามใจ อยากจะมาแนะนำแล้วมันคิดว่ามันยั่งยืนมันยั่งยืน ก็คือยางพาราอีกหนึ่งอย่างนะครับ แต่ก็ต้องเน้นก่อนว่าต้องให้อย่าลืมว่าต้องให้ดูศักยภาพตัวเองนะครับ อย่าลืมว่าให้ดูศักยภาพตัวเอง แล้วให้ดูพื้นที่ของท่านผู้ชมจะปลูกว่ามันเราสะดวกสบายแค่ไหน เราจะทำได้ประมาณไหนนะครับ อันนี้ ทำแล้วเราจะได้ไม่ต้อง ไปสร้างความลำบากใจนะครับ เราต้องมองเห็นความสะดวกสบายนะครับ แล้วมันก็ไม่เป็นการที่ของต้องบูดต้องเน่าต้องเสียนะครับ เราไปขายตอนไหนก็ได้เก็บไว้เป็นเดือนๆก็ยังได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้สำหรับ การที่ไม้ยืนต้นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ซ่องเกษตรตามใจอยากจะ มาแนะนำ นะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับ มันจะสุกช่วงประมาณเดือนมกราคมกุมภานะครับ แล้วปีนี้ มะขามไม่ค่อยติดนะครับ เนื่องจากเอาตั้งแต่มันถ้ามันจะ มีฝัก ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ต้นปีปีนี้ ช่วงมะขามสุกมะขามออกสู่ตลาดเนี่ย มะขามปี68เนี่ยมะขามไม่ค่อย ออกฝักนะครับ ราคาแพงนะครับ ราคาแพง ท่านผู้ชม มะขามเปียก นะครับมะขามเปียกท่านผู้ชมก็คงรู้นะครับมะขามเปียก กิโลละ100 บาท ยังหาซื้อยาก นะครับยังหาซื้อยาก อันนี้คือผมต้องย้ำว่าคือมะขามเปียกมะขามเปรี้ยวมะขามเปรี้ยว เดี๋ยวผมให้ดูฝักเขานะครับบังเอิญมันมีฝักอยู่นี่ผมให้ดู อันนี้ฝักยังเล็กอยู่นะครับ ฝักยังเล็กอยู่ นี่ท่านผู้ชม นะครับ ทำไมผมแนะนำให้ ปลูกมะขาม เพราะผมมองดูแล้วมันยังไม่มีทางตัน เรื่องมะขามนะครับ แล้วถ้าเป็นมะขามยักษ์อย่างเงี้ยมะขามใหญ่อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม เราสามารถเอาไปแปรรูปได้เลยแล้วหาเงินได้ง่ายนะครับ หาเงินได้ง่ายง่ายเพราะอะไร ท่านผู้ชม น่าจะประมาณสัก10 ปีละ นะครับ ผมไม่ได้กินมะขามแช่อิ่มเลย นะครับ เดี๋ยวนี้ ตั้งแล้วก็ไปถึง10 ปีเนี้ย ไม่ได้กินมะขามแช่อิ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมะขามตัวนี้ไม่น่ามองข้ามนะครับ ตอนที่ประมาณ10 ปีเนี่ยที่ผมได้กินมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมได้กินมาเนี่ยตอนนั้นมันฝักละ5 บาทแล้วนะครับ ฝักนึงเนี่ย5 บาทมะขามแช่อิ่มนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนเนี้ยผมก็ยังจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เรื่องการทำมะขามแช่อิ่มนะครับ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยผมก็เป็นพืชอีกหนึ่งอย่างที่จะสนับสนุน และความคิดเห็นของผมที่อยากจะให้เกษตรกรเอาไปปลูกนะครับ เอาไปปลูก แม้แต่เราทำเป็นมะขามแช่อิ่มไม่หมด ฝักที่สุกเราเอาไปแกะขายทำเป็นมะขามเปียกนะครับ อย่างต่ำสุดผมก็ไม่เคยเห็นต่ำกิโลละ30 บาท 35 บาทนะครับต่ำสุดนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ปีนี้พุ่งไปถึงกิโลละ100ยังหาซื้อยากนะครับยังหาซื้อยาก อันเนี้ย แล้วก็เป็นพืชเราไม่ต้องดูแลรักษาอะไรเขาเลยนะครับ เขาที่ผมปลูกนะผมก็ปลูกทิ้งๆกว้างๆไว้อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือซ่องเกษตรแนะนำ ที่พืชจะให้ปลูก นะครับที่ผมให้ปลูกนะครับ แต่ก็ต้องให้ใช้ความพินิจพิจารณาว่า เราชอบหรือไม่ชอบมันจะตรงกับใจเราหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมันจะตรงใจเราหรือเปล่า อันนี้ซ่องเกษตรตามใจต้องย้ำอยู่เสมอว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องให้ใจรัก นะครับ ให้ใจรักแล้วหาด้านการตลาดไม่ว่าพืชอะไรต่างๆนะครับถ้าเราปลูกเยอะ หาการตลาดนะครับ แต่แถวบ้านผมเนี่ยมะขามเปียกเนี่ยมีรถวิ่งมาหารับซื้อเลยนะครับไม่ต้องไปขายที่อื่นนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อในหมู่บ้านของเราถ้าเรามีเยอะเนี่ยไม่ต้องไปขายที่อื่นนะครับ ถ้าเรามีไม่เยอะเอาไปขายตามตลาดนะครับ ตามตลาดที่ตัวอำเภอหรือตัวอะไรเนี่ยนะครับมันต้องมีตลาดอยู่ละนะครับไปหาแม่ค้าเขาเอาไปให้เขานะครับท่านผู้ชม อันนี้ พืชที่ทรงเกษตรตามใจแนะนำเป็นพืชอายุยาว ที่แนะนำ ที่เป็นตัวเลือกผมให้ดูคือ3ตัวนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูกัน และเอามาพูดคุยกันนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้มาพูดคุยกันนะครับก็ขอขอบคุณล่วงหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ